นะคะคุณผู้ชม ยิ่งใกล้วันคอนเสิร์ตจริงมากเท่าไหร่นี่นะ ความพร้อมความร้อนแรงของบรรดาดีเจนี่เขาบอกว่าอื้อหือสู้กันสุดพลังเลย
ค่ะ
นะคะแล้วก็เดอะสตาร์ก็แบบว่าเตรียมมาขนมาเต็มที่เหมือนกันซ้อมกันไม่มีหยุด มีร้องเล่นเต้นฮานะคะ งานนี้ก็มีฤทธิ์เรืองฤทธิ์ริวรุณพงษ์ตั้มวราวุธไม่ยอมใครกันเลยนะจ๊ะตอนนี้นะ
นะคะโอ้โหนี่เรียกว่า
อ่ะซ้อมกันไป
รวมขาแสบเอาไว้นะคะสำหรับโชว์ชุดนี้นะคะแต่ละคนมีความเจ็บความแสบอยู่นะคะใน
เรื่องความรักมันรบกวนก็เลยต้องมาหา
คนละแนว
ตัว
นวลขาด
เลยนะ
ใช่นะคะ
มันก็เหมือนขาดใจ
อ่ะจัดเต็มไปเลยทุกสเต็ปเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเอา
ค่ะ
ไม่ได้ไปทำลัน
ภาพดูภาพการซ้อมไปก่อนว่า
เราว่าอันนี้แบบว่าต้องเป็นหนุ่มๆเขาต้องแบบฮากันสุดแน่ๆเลยอะ
ลา ใจทะลันลายมีแต่เธอไม่คิดเจ้าชู้
เออใช่
เนาะ
โอ้เธอช่วยหันมอง
แอะอย่าอย่าอย่าเก็บกั๊กค่ะน้องฤทธิ์นะคะ
นี่เดี๋ยวหมดแรงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
งอนเลยปล่อยน้อยจะอายได้ไหมอย่างเธอไม่รักได้ไง
เอาเซ
ตั้ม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 ลูก
แอบน้องฤทธิ์ฤทธิ์ทำเป็นด่าอย่าอย่ากักกักกักแหม
รักเธอคนเดียวอาจจัดไปแต่ก่อนดังๆว่ายังคิดถึงฟังนะฟังให้ซึ้งมอง
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้แดนเซอร์ค่ะนี่น้องแดนเซอร์เต้นให้เป็นตัวอย่าง
ตาฉันดี
โอ้ตายแล้ว
ให้ดูกันนะคะ
ดูอินมาก
เอ อ
พูดความในใจที่เธอยังมี
โอ้โห
แต่ก่อนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้งและอยากจะขอซ้ำคำฝากไว้ I miss you คือดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น
อ่ามาดูซ้อมร้องเพลงกันบ้างวันนี้ก็คนละปีกันหมดเลยเนาะ
คนละปี
ถามว่าเต็มไม่เต็มดูตามภาพเลยครับ ขนาดซ้อมเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าให้ร้อยยี่สิบได้ไหม
เรารู้สึกว่าเต็มที่และตั้งใจคอนเสิร์ตนี้มากเพราะเป็นคอนเสิร์ตเขาเรียกว่าหนึ่งเลยได้ร่วมขึ้นกับพี่ดีเจด้วย
ใช่ใช่ใช่มัน
และพี่ดีเจเขาต้องจัดเต็มแน่ๆเมื่อกี้แอบไปดูพี่บุ๊กกุ้งบุ๊กโกะเขาซ้อมโอ้โหเต็มนะจ๊ะเห็นอย่างนั้น
จริงๆโอ้ยเขาไม่เคยอ่อนค่อย
อืมโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเรารู้สึกเฮ้ยไม่ได้
โบ๊ะบ้าทุกคนเป๊ะ
จริงๆแต่แต่เพลงนี้ต้องบอกว่ายกให้ตั้ม
ทุกคนเปย์และพร้อมที่จะขึ้นคอนเสิร์ตแบบว่า
อ่าฮะ
ตั้มแทบจะไม่ต้องซ้อมแต่และไม่ต้องหัดเต้นเพิ่มเพราะว่าตั้มใช้สัญชาตญาณการมีอะไรของตั้มเราต้องตั้งใจมากพี่เพราะว่าเราเราไม่ถนัดเรื่องพวกนี้แต่ตั้มแต่ตั้มได้มาก
อ่าฮะ เออใช่
ไม่พี่ผมเชื่อว่าถ้าพี่มุ่งมั่นและตั้งใจแบบผม
ได้แต่ต้น
พี่จะทำแบบผมได้
อืม
คอยดูคนผู้ชมคอยดูว่าท่านี้มันต้องใช้ความตั้งใจไหมคอยดูเลย
เอาเถิดครับผมทุกคนจะตัดสินด้วยสายตาตัวเองครับผมแล้ววันนั้นนะครับผมต้องเตรียมอะไรไปบ้างเตรียมเตรียมตั๋วคอนเสิร์ตเออใช่ต้องเตรียมตั๋วคอนเสิร์ตนะใครมีแล้วนะครับผมไปเจอกันวันนั้นเลยยี่สิบแปด
คอยดูฮะ ตั๋วคอนเสิร์ต ใช่
ยี่สิบเก้านี้เสาร์นี้แล้ว
โอเคมากใครมีตั๋วเก็บตั๋วไว้ให้ดี
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กันยายนนี้
ค่ะ
L'Oreal Paragon สยามพารากอนไทยทิคเก็ตเมเจอร์สำหรับคนที่ยังไม่มีบัตร
ซื้อซะ
เออนะคะ
นะจ๊ะ
อ่ะ